ชั้นที่เจ็ด กาแล็กซี่ครับมารอบนี้ ดูตึกปอยเปต วันที่สอง คืนที่สองจะเข้า แกเล็กซี่ มันเขียนอย่างเงี้ยภาษาเขมร โรงแรมที่พักรอบนี้ได้ชั้นเจ็ด จะออกไปเบดเวิลด์เบดเวิลด์ ดูบรรยากาศ โอ้น้ำขังตรงนี้ ยังขังอยู่เลยเมื่อวานฝนตก น้ำหอมมาก โอ้ย น้ำมันไหลออกลอดออกมาจากตึกเงี้ย ไหลออกมาจากตึกเลย น้ำหอม <laughs> หอมเหม็นมาก ตอนนี้ก็เป็นสตาร์ครับ จนจะปลายตุลาแล้ว ฝนยังเล่นงานอยู่เลย นี่ยังมีเตือนพายุเข้าอีก นั่นแหละ ที่ผมยืนอยู่นี่คือเบดเบอร์ อะ แล้ว มันเข้ามาข้างในเขาเข้ามาข้างในสี่กิโลนะครับจากหน้าด่านมา ให้ดูบรรยากาศนะคนที่ไม่เคยมาก็เยอะอยู่ คนที่มาแล้วก็มาไม่ถึงผมเองก็มาครั้งแรกเหมือนกัน จะให้ดูว่าเป็นแบบไหน เป็นโรงแรมขนาด ไม่รู้นะครับ เขาก็มีรถบริการรับส่งหน้าด่าน ผมมา จะมาดูครับสำหรับข้างในก็คงถ่ายไม่ได้เหมือนทุกที่ ก็จะเล่าให้ฟังว่าเป็นแบบไหนประมาณนั้นสำหรับเบเวอร์ สำหรับปอยเปตก็เส้นทาง ข้างทาง มันยังไม่เหมือนบ้านเรา ยังไม่น่าเดินฟุตบาทวิถี รกสกปรก ของวางไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ยิ่งหนักกว่าบ้านเราด้วย เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้คือชั้น อา ชั้น อา ที่เบ็ด วัว กับ เป็นชั้นลอย เขาให้คนขึ้นมาถ่ายรูปเช็คอินถ่ายรูปอะไรได้ ก็เป็นบาร์เต็นท์เราสำหรับเวลากลางคืน ออกมานั่งกิน ก็เขาบอกว่าห่างชายแดนไทยมาสี่กิโล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมองหาจุด ก็ได้ชมเมืองบางจุดของเขา อืมก็ เมืองก็แน่นตรงนั้นแหละครับ ตรงที่มีคาสิโนเยอะๆ กับตลาดอยู่ย่านนั้น ก็เมืองใหญ่ครับ เท่าที่ดู อืมก็พอสมควรเมือง จะพาดูรอบๆ อืมเป็นเป็นเป็นถนน นี่ที่จะไป กล้อง ที่วิ่งมงตูเสียมเรียบ ดาโฮเทล <laughs> ห้างสรรพสินค้าดาตรงนั้น เมือง ปอยเปตจากตึก The World The World ดูบรรยากาศนะครับ ก็เมืองเล็กแต่ไม่เล็กนะ ก็เคยเป็นของไทยมาก่อน ก่อนที่จะเสียให้กับ ใช้คำว่ากัมพูชาเนาะประเทศปัจจุบันเขา เมื่อตอนสงครามโลกนี่เองนะ นอกนั้นก็จะไม่มีเมืองละ กัมพูชา เขมรครับปอยเปตครับ ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือเบดเวิร์ที่ปอยเปตครับจะให้ดูบรรยากาศ ที่ชั้นห้า เบดเวิร์เขาจะเป็นประมาณนี้ บุฟเฟ่ที่เบดเบดเวิร์ จุดนี้ก็น่าจะถ่ายรูปได้มั้งเพราะว่าข้างนอก เขาก็ไม่เข้มเท่าไหร่นะครับถ่ายวิดีโอได้อยู่ เป็นบุฟเฟ่สองร้อยห้าสิบบาทกินได้ตลอดเดี๋ยวนะครับว่าผมจะกินอะไรได้บ้าง อันนี้เป็น breakfast นะครับ อ่า เป็นอาหารเช้าที่ Based World ครับ breakfast ถ้าซื้อก็สองร้อยห้าสิบบาทครับมันพ่วงมากับ ห้องพักคาสิโนก็กินฟรี ตั้งแต่เช้า อ่าเขามียี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ breakfast นี่ ถึงบ่ายสองนะครับ หมายถึงอาหารเช้าสำหรับ โปรเจกต์ของพวกโรงแรมแต่ว่า อ่า ก็มีอาหารให้กินยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับแขกที่พักโรงแรม แสดงบัตรแสดงห้องประมาณนั้น ก็เป็นบุฟเฟ่ทั่วไปให้ดูบรรยากาศ ที่เมือง ปอยเปต ก็ไม่รู้จะกินหมดไม่หมดครับตักมาเละเละตุ่มเปสองร้อยห้าสิบบาท อ่ากินไม่อั้นแต่ว่าผมไม่รู้จะหมดไม่หมด เป็นแน่นๆเอียดๆนี่ดูบรรยากาศนะครับ <coughs> อ่าผมยังไม่ได้เอาน้ำมา สำหรับคนที่ไม่เคยมาก็ดู ดูรีวิว ก็ เบดเวิร์ครับกับบรรยากาศอันนี้ชั้นห้า เดี๋ยวคนที่เคยมาน่าจะส่วนน้อยเพราะว่าเข้ามาลึกมากสี่กิโล เนี่ยเข้ามาถึงข้างใน ก็จะประมาณ ให้ดูบรรยากาศเฉยๆ เนี่ยอันนี้ก็เป็นเล้า บุฟเฟ่บุฟเฟ่ เรามีกาแฟ สำหรับคนไม่เคยมาก็ดูนี่ครับว่าเป็นยังไง สำหรับห้องที่นี่ก็สตาร์ทที่ สองพันหกร้อย พร้อมบุฟเฟ่นี่นะครับที่ผมถ่ายให้ดู ถ้าไม่ห้องก็คนละสองร้อยห้าสิบบาท เยอะอยู่ครับอาหารเยอะเยอะพอสมควรเยอะมาก บุฟเฟ่ที่ based World ครับ คาสิโนในปอยเปต นั่งรถจากหน้าด่านมา สี่กิโลครับ ถ้าซื้อก็สองร้อยห้าสิบ ถ้าห้องพักด้วย สองพันหกร้อย ก็มีบุฟเฟ่เลี้ยงถึงบ่ายสองนะครับ นี่เขาเรียกว่าแดะให้คุ้มครับ สองร้อยห้าสิบบาท จะได้ท้องเล็ก ของกินเยอะเลย เข้าให้คุ้ม สองร้อยห้าสิบบาท เรียบร้อยที่เห็นตักมาเยอะเมื่อสักครู่หมดนะครับ ไม่ใช่ไม่หมด ก็เรียกว่ายัดให้คุ้ม สองร้อยห้าสิบบาท เรียกแฟตบุฟเฟ่บน based World นะครับ คาสิโนเปิดใหม่ ในปอยเปตนะออกจากชายแดนมา สี่กิโล เขามีรถรับส่งที่หน้าด่านนะครับ พอดีมาเที่ยวเมื่อสักครู่ไปกดสล็อตได้มา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะกำไรเลยมาซื้ออันนี้กินฉลองชัย ประมาณนั้น สองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จะให้ดูบรรยากาศข้างบนนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมานะฮะก็ดู ก็ส่วนมากบ้านเรามาก็จะมาถึงแค่หน้าด่านนะข่าวมั่ง สตาร์มั่งแกเล็กซี่มั่งนะฮะอดีตไดมอนด์มั่งนะข้างในไม่น่าจะเข้ามาถึงกันเท่าไหร่ให้ดูเนี่ยข้างในเขาให้ถ่ายรูปได้ เมื่อสักครู่ผมเล่นสล็อตก็ถ่ายวิดีโอได้ ดูเมืองเขาครับ นี่สภาพของเมืองปอยเปตนะ ส่วนกล้องที่ผมสวมใส่นี้ก็น่าจะเป็นจุดศูนย์กลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเราแล้วนะตรงนี้เป็นตลาด เป็นตลาดตึกสูงก็เยอะเยอะอยู่พอสมควรกำลังก่อสร้างก็เยอะอยู่พอสมควรก็เจริญเป็นบางส่วนโตเป็นบางที่รวยเป็นบางคนจนกระจายไปทั่วประเทศพลเมืองเขาโอกาสน้อยกว่าทางบ้านเราเยอะครับ สิทธิ ทางการหากิน โอกาสของคนไม่เท่ากัน ไม่เท่าบ้านเรา จนกระจายรวยกระจุก หนักกว่าบ้านเราอีกครับ ก็ให้ดูบรรยากาศ ถ้าคนไม่เคยมาก็ดูนะครับ ส่วนที่กดสล็อตได้ก็ไม่ต้องไปดีใจนะครับ เพราะว่าพวกสล็อตก็เหมือนกันทุกที่เขาตั้งไว้เขาไม่ได้ให้กำไรลูกค้าหรอก ช่วงจังหวะที่เราเอาได้เราก็เอาได้ ตรงนั้นเป็น ซากเครื่องบินเก่าเขาจะซื้อมาทำ เหมือนกับบุฟเฟ่เครื่องบินอะไรประมาณนี้ ปอยเปตนะ ในมุมมอง ที่ไม่ใช่จากกาแล็กซี่ ที่เห็นเป็นศาลาโน้นเป็นวัดฝั่งไทย ไกลๆฮะ